บ้านต้องมีส่วนร่วมนะครับ เจ้าของ ผมก็ใช้แรงงานเหมือนกับทีมช่างเลยนะครับ อันนั้นพ่อใหญ่ดม นะฮะนามสกุลอะไรพ่อใหญ่ดม นามสกุลไหม
ณรงค์เพชร
เออเอ่ออุดมณรงค์เพชรคุณผู้ชม มาก็ตั้งแต่เช้าแล้วครับ แต่ว่าไปนั่งกินต้มไก่นานเกินไป ก็เลยได้มาออนระบบ คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะครับ ว่ามันเป็นระบบสูบน้ำจาก บาดาลด้วยนะครับ ขณะเดียวกันเราก็ใช้แผงชุดเดียวนะครับ ใช้สามร้อยสามสิบ สามร้อยสี่สิบก็ได้ แต่ตัวนี้สามร้อยสี่สิบนะครับ half cell ลงไปอยู่ประมาณ แปดท่อนก็สามสิบกว่าเมตร แต่ว่าบ่อเจาะอยู่ประมาณแปดสิบแต่น้ำน่าจะเยอะนะครับคุณผู้ชม เออเราก็เลยลงไป เห็นน้ำประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนี่เป็นไงพ่อใหญ่ดม ฮะ
โอ้แรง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 มากเลย
ขนาดสามโมงครึ่งนะนี่
ครับ
แดดจะสี่โมงแล้วคุณผู้ชมครับ เออ เจ้านายเอาอันนี้มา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 ยื่นให้เพื่อนสักนิดหนึ่งนะนี่เดี๋ยวค่อยไปนั่นนี่สกอตเทปพันให้เพื่อนนะ
ใช่
นี่พันตรงท่อนี่ให้เพื่อนสักนิดนะ
ต้องเอาต้องเอาท่อโหลดมามาใส่เนาะ
เออ ครับเดี๋ยวค่อยทดโหลดครับเพราะ
อันนี้เพิ่นเอามาสูบไปซื่อ
เพราะว่าทดลองน้ำคุณผู้ชมครับจริงๆอ่ะปั๊มผมก็เอ่อใส่ให้พ่อใหญ่ดมนี่สองแรงนะครับพันห้าร้อยวัตต์พูดแล้วสูบใส่อ้อยพุ่น น้ำดี เนี่ยอีก เอ่ออีกกล่อง control หนึ่งก็จะ ลงไปสานุ่นเอ้า ใครเนี่ย
ขุนโจรครับ
คุณโจรคุณโจรปาละเมาะ <laughs> สาอยู่นู่นครับคุณผู้ชม พ่อใหญ่ดมก็เป็นแฟนวิทยุ เออ เออพอล็อกๆไว้นะครับ เอ้าก็ กล่อง control เกือบเสร็จแล้วล่ะครับ เราก็มาทำกัน ตั้งแต่ มาถึงนี่ก็เที่ยงเอ้ยบ่ายบ่ายโมงครึ่งนะครับบ่ายโมงครึ่ง รถทีมงาน แกทำเอ่อ ปลูกต้นโกโก้ครับ ต้นโกโก้ เถียงนา
เห็นน้ำก็ดีใจฮะละ
เอา สู้ต่อไปครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด V-Solar cell ของดรวิวครับผม